สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กลับมากันใน game Sherlock Holmes The Awakened แล้วนะคะ part ที่ สิบห้า แล้ว ก็ใน part ที่แล้วเราก็ให้น้องเดวี่เปิดประตูออกมาหาเราได้เนาะ แล้วก็ เอ่อ เราได้รู้ว่า รูกุญแจเนี่ยมันต้องใช้แหวนของเอ่อคุณอเนสันในการเปิดนะคะ ไอรูที่เป็นตัว A อะนะ แต่ทีนี้เนี่ยแหวนคุณอเนสันเรายังหาไม่เจอนะคะ แล้วเราก็ได้รู้อีกว่าไอ้มือเล็กๆอะรอยเท้าเล็กๆที่เราเจอตรงบึงอะมันคือรอยเท้าของแรคคูนนะคะ เบบคิดว่านิ้วมือที่เราเจออะน่าจะเป็นนิ้วของคุณอเนสันแล้วก็ไอตัวแรคคูนอะมันน่าจะมาเอาแหวนไปนะคะ ทีนี้ <laughs> เราก็ไม่รู้ว่าจะต้องไปตามหาแหวนที่ไหนนะคะ ก็คือต้องไปตามหาเจ้าแรคคูน ตัวนั้นก่อน นะคะ Raccoon has the ring ก็คือไอ้เจ้าแรคคูนเนี่ยได้แหวนไป เราจะไปลองอเนสัน finger the thief was successful but clumsy อือฮึ โอเคงั้นทีนี้เราก็ต้องพินอันนี้แล้วก็ ต้องไปที่ไหนไปในเมืองเหรอ อุ้ยออกไม่ได้เหรอ ไปไหนเนี่ยต้องออกประตูหลังไหม โอเค แล้ว เดี๋ยวเราขอไปเช็คที่เดิมก่อนนะคะที่บึงก่อนนะ เผื่อจะตามรอยถูก <laughs> ไม่รู้ว่าไอ้เจ้าแรคคูนเนี่ยมัน อยู่ที่ไหนนะอยู่ในเมืองหรือเอาวิ่งวนเฉย ตึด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  นี่นะคะรอยเท้าแรคคูนนะ คือน้องไปทางนี้โอเคโอ้นั่นไงตามรอยเท้าไปโอเค รอยเท้าน้อยๆตรงนี้แล้วก็ตรงนู้น จึ๊บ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  ไปทางไหนเอาทางนู้นจึ๊บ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 อุ๊ยมีรอยเลือดตรงนี้ด้วยอ่ะ Cover in pepper too much for raccoon เลือดน่าจะเยอะเกินไปนะคะ น่าจะไม่ใช่เลือดของ raccoon โอ้ รอยเท้าน้องก็ต้องหารอยเท้าน้องต่อ ทางนี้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 อุ๊ยผลไม้ รอยเท้าคืออะไรนี่คือรังน้องเหรอ โอ้นี่ไงเจอแหวนแล้ว
Arneson's signet ring, as we saw in his portrait.
แหวน ของคุณแอนเดอร์สันเราเจอแล้ว โอเค ทีนี้เราก็ลองไป เปิดประตูลับกันค่ะว่า เอ่อ มันมีอะไร <laughs> มันมีอะไรอยู่ข้างใน อ๋อ แล้วก็แอชแมทเนาะ คือแอชแมทเนี่ยเป็นหนึ่งในคนรับใช้ของคุณอนาสันนะ ชื่อแอชแมทเนี่ยเราเจออยู่ในจดหมายนะคะ โน้ต ก็คือแอชแมทเนี่ยจะแปล เขาเรียกว่าอะไร แปลเอ่อ telegram ออกนะคะ แต่ว่าแอชแมทก็เป็นคนที่ เอาไม่ใช่ ห้องทำงานแอชแมทก็เป็นคนที่เอ่อมีมีดด้วยอ่ะ มีดอันเนี้ย ไอ้มีด ไอ้มีดที่เขาเอามาจ้วงทำร้ายสองคนข้างล่างอะนะคะ <gasps> เปิดได้แล้ว ฮัลโหล
It's almost a piece of art.
อันนี้น่าจะเป็นงานศิลปะเฉยๆ ตั้งโชว์เฉยๆ ไม่ได้ใช้จริง <laughs> อะไรครับเนี่ย Anderson Notes on Bank and Ashmat เอ่อกระดาษโน้ตของคุณอ n นสันสำหรับธนาคารแล้วก็ Ashmat นะคะ Mister Anderson has collection of notes detailing his investigation of Ashmat Ashmat เอ่อคุณอ n นสันเนี่ยมีหลักฐานเกี่ยวกับการสืบสวนเกี่ยวกับ Ashmat นะคะเอ่อ one them oh one of them reads that damn servant how dare he use my name to sell opal อ๋อ ก็คือเอ่อ one of them ก็คือหนึ่งในนั้นเนี่ยหนึ่งในในประโยคในนั้นอ่านว่าเอ่อไอคนรับใช้บ้านั่น มันกล้าดียังไงที่เอาชื่อฉันเนี่ยไปขายโอปอที่ธนาคารนั่นก็คือเขาเรียกว่าอะไร แอบอ้าง เออ เอาชื่อของคุณอเนสันเนี่ยแอบอ้างไปขายโอปอนะคะ Was he like that all the time and I overlook it? เขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วฉันมองข้ามงั้นหรอ แบบไม่รู้นิสัยที่แท้จริงของคนที่ชื่อแอชแมทนะ Or it is the influence of his foreign friend หรือว่าเขาไปได้พฤติกรรมนี้มาจากเพื่อนต่างชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ย I need to learn more about the man. ฉันต้องเรียนรู้เกี่ยวกับไอ้หมอนี่ให้มากกว่านี้ especially after I show Davy that cryptic telegram sent to Ashmat. What is it for? ฉันต้องเรียนรู้ไอ้หมอเนี่ยให้มากกว่านี้ โดยเฉพาะหลังจากที่ฉันอะโชว์โชว์ไอ้ cryptic telegram เอ่อไอ้ข้อความใน telegram ที่มันแบบกำกวมให้เดวี่ดู ที่มันจะต้องส่งไปให้แอชแมทอะ What is it for? มันเพื่ออะไรกันนะ ไอ้ telegram อันนั้นอะอืมโอเค ก็คือเป็นคนรับใช้ที่หักหลังเนี่ยหรอคุณอาเนสันน่าจะกลายเป็นอาหารจระเข้ไปแล้วนะคะ อุ๊ย เอ้ยหมุนหมุนเออ
My princess, my love,
เจ้าหญิงของฉัน
my heart.
รักของฉัน หัวใจ ของฉัน
Fitting words.
อืม ทำไมนี้มันโล่งเกินไปไหม หรือมันเคยมีอะไรอยู่ไหม ไม่มีแล้วเหรอ เอามีอะไรอีกอะ <laughs> อันสุดท้าย ทำไมหาไม่เจออะลอยลอยลอย ใช่ไหมไม่ใช่เหรอ งาช้างอันนี้ก็ไม่ใช่เหรอ นี่ใช่ไหมไม่ใช่นี่ใช่ไหม ไม่ใช่โอ้ my god เลื่อนได้โอเค เมื่อขวดนี้มันเด่น <laughs> ขวดนี้มันเด่นมากเลยนะ โอ้ยังไม่ทันได้อ่านเลยคุณพี่ <laughs> ทำไมมันเด้ง Bottle of champagne นะคะขวดแชมเปญ A bottle of expensive grand fine champagne brut เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรแชมเปญขวดแพงนะคะขวดมีราคา โอเค My Palette Update ค่ะ How to learn the content of the burnt message อ่าวิธีถอดถอดความหมายของข้อความที่มันถูกเผาไปนะคะทำไงได้บ้าง เอ่อเดวี่น่าจะรู้หรือเปล่า คิดว่าเดวี่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เอ่อ telegram from R แล้วกันนะเลือกวันนี้แล้วก็สีเหลืองหนึ่งอันเนาะ อืม เอ่อ mention crime scene <laughs> ได้ไหมไม่รู้เหมือนกัน ไม่ถูกเอา telegram from R ก็ไม่ถูก เออ collection of note instruction อันนี้เหรออุ้ยเย้เลยอันนี้สีเหลืองอัน เอ่อประตูที่มาไม่เกี่ยวไหมไม่อยู่อะไรเงี้ย อันนี้อันนี้ ต้องได้แล้วไหม เย้ เดวี่ might hold the information เดวี่น่าจะรู้ข้อมูลนี้นะคะ Burn note about the telegram เอ่อกระดาษที่ถูกเผาเกี่ยวกับ telegram นะ Davy is fond of Mister Anderson and must know a lot about him เดวี่เนี่ยน่าจะรู้เกี่ยวกับคุณอนาสันเนี่ยมากเลยแหละ The boy might share information to help save Mister Anderson เด็กผู้ชายเนี่ย น่าจะให้ข้อมูลได้เพื่อที่จะช่วยคุณอนาสันนะคะ เพื่อช่วยคุณอนาสัน โอเคทีนี้เราก็รู้แล้ว เราต้องไปถามเดวี่นะคะ แล้วก็ where is Anderson currently ตอนนี้คุณอนาสันอยู่ที่ไหน อืม เออคุณอนาสันอยู่ที่ไหน <laughs> หรอ reset from lock and load เนี่ยหรอ ใช่หรอ เอ่อ reset from lock and load เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนนะ เอ่อ ปืนเหรอ ปืน ปืน ใบเสร็จปืน อันนี้นะคะ แต่เขาไม่ได้บอกนี่ว่ามาจากที่ไหนอ่ะ แต่ว่าน่าจะต้องเป็นร้านร้านร้านปืนแหละ เนาะ แต่ไม่ได้บอกที่ตั้ง โอเค งั้น เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ก็สีเขียวหนึ่งอัน อันนี้ อันนี้ โน้ต ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ยังไม่ใช่ โอเค แปลว่าตอนนี้ยังหาเรื่องนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าหมดแล้ว สีเขียวหมดแล้ว โอเค ไปถามน้องเดวี่กันก่อนว่า หนูลูก หนูรู้อะไรเกี่ยวกับคุณแอนเดอร์สันไหม อ๋อมียัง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 ห้องนี้ยังไม่จบ ห้องนี้ยังไม่จบ อุ้ยนี่มันลูซี่นี่ ใช่ ไหม
Well, isn't that interesting? Hello again, Lucy.
อืม นี่น่าสนใจดีนะหวัดดีอีกรอบนะลูซี่ ลูซี่กับคุณแอนเดอร์สัน เริ่มมีกลิ่น Love letter from แอนเดอร์สันเอ้ย หรือว่า L letter from L ลูซี่ปะจาก part ที่แล้วทุกคนที่เขาเขียนมาถึงเอโรอะ My dearest Lucy ถึง Lucy ที่รักของฉัน My sunshine believe me as soon as I have dealt with the darkness that lurks in this swamp I will return to you with an open heart เอ่อ เอ่อ แม่แสงอาทิตย์ของฉัน เชื่อฉันนะตราบเอ่อ เขาบอกว่า จะว่าไงดีแบบ ทันทีที่ฉันได้แบบว่า ต่อกรกับความมืดที่อยู่ในบึงแห่งนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ฉันจะกลับไปหาเธอด้วยหัวใจที่ด้วยด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง <laughs> Be sure that I am ready to declare to all the world my feeling for you เอ่อ เตรียมตัวได้เลย ฉันจะสารภาพทุกอย่างความรู้สึกของฉันทุกอย่างที่มีกับเธอ I can't wait to hold your hand and be lost in your beautiful eyes ฉัน ฉันรอไม่ไหวแล้วที่จะได้จับมือเธอแล้วก็มองตาสวยๆของเธอ completely and forever yours เป็นของเธอและรักเธอตลอดไป เป็นของเธอตลอดไป เออ Rose อ่ะ โอเค คุณแอนเดอร์สันนะคะ คือเขาก็รักกันแหละเนาะเขาดูรักกันมากเลยอะ Letter from Northwood Agency นะคะ มิสเตอร์แอนเดอร์สันอ่า Northwood Agency ย้อนกลับไป part แรก ๆ เลยปะที่แบบมีนักสืบมาตามสืบอะแล้วเขาก็ซี้แหงไปแล้วนะคะ As soon as your instruction arrive เอ่อทันทีที่คู่มือของคุณมาถึงเนี่ย we started our investigation เราก็ได้เริ่มการสืบสวนทันทีนะคะ Rest assured we will do our best to find the location in bio that you mention อ๋อ bio แปลว่าอะไรเนาะลืม ขอแปลแป๊บนึงนะคะ หนองน้ำ โอเค หนองน้ำ เอ่อ เราจะหา location ในหนองน้ำที่คุณพูดถึง เราจะหาเอ่อสถานที่ของหนองน้ำที่คุณพูดถึง However, we must inform you that there might be some delays in the coming week as our investigator เอ่อแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องบอกคุณก่อนนะว่าการสืบสวนเนี่ยมันอาจจะล่าช้าออกไปนิดนึงในอาทิตย์ที่กำลังจะมาถึงนี้ในเอ่อ some delay in the coming week as our อ๋อเอ่อนักสืบนะคะ investigator ก็คือนักสืบของเราจะมาถึงช้าไปนิดนึงก็มันอาจจะ delay ออกไปนิดนึงนะ The lead detective in this case is in Europe อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะผู้นำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรคนนำคดีอะค่ะ คนทำคดี หัวหน้าในการสืบสวนครั้งเนี้ยเขาอยู่ที่ยุโรป ก็เลยจะมาช้า Meanwhile, we highly recommend securing your finding until further notice. We need a table.
เอ่อในขณะนี้เนี่ยเราก็แนะนำให้คุณเนี่ย เอ่อเก็บ เก็บหลักฐานอะไรที่คุณหาได้เอาไว้ก่อน เก็บไว้ในเซฟหรือไม่ก็เก็บไว้ในเอ่อ กระท่อมหรือห้องลับหรืออะไรก็ได้ อะไรก็ได้ที่มันแบบ work นะคะ E. Spears Director of Northwood Agency นะคะผู้บริหารของ Northwood Agency นะ หรือว่าคุณอเนสันเป็นคนจ้าง จ้างนักสืบคนนั้นไปแล้วเขาก็ซีแงไปแล้ว วสันทำอะไรจ๊ะ เจออะไรไหม
We still have to find Arneson.
เรา ต้องหา อเนสัน
After all we have learnt, I fear for his fate.
หลังจากหลักฐานที่เราเจอเนี่ย ฉันค่อนข้างที่จะเป็นห่วงเขานะ โอเค ทีนี้เราก็ อุ้ย เราจะต้อง pin เอ้ยแต่นี้มันอัปเดตแล้วอะทุกคน หรือว่าคุณอนาสันไปที่ไหน Northwood Agency เหรอ โอเค Love Letter ได้แล้วไหม ได้แล้ว Anderson was taken to location in the swamp. Ashmat took Anderson to the bayou. เอ่อ Ashmat พาคุณ Anderson ไปที่บึง อืม นั่นแหละ บึงหลังบ้านนะเปล่า แต่เดี๋ยวไปคุยกับ เอ่อ น้องก่อน น้องเดวี่
Davy, we know that Ashmat is responsible for what happened here.
เดวี่ เรารู้ ว่า
We must catch him and hold him accountable.
แอชแมทรับ ผิดชอบเรื่องที่อยู่ที่นี่อ่ะ เราต้องไปจับเขา
I know that you are scared, but you are also the only one who can help us.
ฉันรู้ว่าเธอกลัวนะ แต่เธอเป็นคนเดียวที่ ช่วยเราได้
I believe Mister Arneson showed you a cryptic telegram that was sent to Ashmat.
คุณอนาสันน่ะ
You are an impressive boy with a phenomenal memory.
โชว์ ข้อความในเทเลแกรมให้นายดูใช่ไหม
Can you tell us the contents of that message?
นายบอกข้อความในนั้นให้เรารู้ได้ไหมอ่ะ เอาเลยหนู
Thank you, Davy.
ขอบคุณมากเดวี่
Watson, please copy down everything he writes.
วสันจดลงไปให้หน่อยนะ Cryptic message นะคะ ข้อความที่กำกวม A cryptic message directed to Ashmat, it say อ่า ข้อความ cryptic ข้อความที่กำกวมมันเนี้ย Ashmat เขียนว่า When the storm start where the ship fall at Stevenson's guiding light เมื่อพายุโหมกระหน่ำ where the ship fall เมื่อเรือล่ม at Stevenson guiding light ด้วยแสงนำทางของ Stevenson the last embrace of all the chosen เอ่อ embrace แปลว่าอะไร <laughs> ขอแปลแป๊บหนึ่งนะ โอบกอดนะคะ The last embrace of all the chosen การโอบกอดของผู้ถูกเลือกทุกคน อ๋องงเนาะงง ใครไม่งงจะงงมาก นี่ก็งงเหมือนกันจ้า มีอันนี้เนาะ เอ้ยแต่ว่าเราไปหาลูซี่ได้นี่ เรากลับไปหาลูซี่ได้นะคะ ว่าเรากลับไป French Quarter โอเค ตอนนี้เรามีเรื่องจดหมายรัก รักรักใคร่ๆของลูซี่จัง เราจะกลับไปถามลูซี่ก่อนนะคะว่า มันยังไง ยังอะฮะ โอ๊ย เอ๊ะหรือว่ามันมีอะไรอีกไหมเนี่ย Northwood Agency นี่ก็ไม่รู้ว่า อืม โอเค ไปถามลูซี่ก่อนดีกว่า ตอนนี้ ตอนนี้ เอ่อ เบาะแสนี้น่าจะชัดเจนที่สุดนะคะ เราจะได้ไม่หลงทาง ออกนี้ออกนี้ไม่ได้อืม เฮ้ยนี่ปลอดภัยแน่เหรอมีคนร้ายก็รู้ว่ามีคนอยู่อะ แล้วคนร้ายก็รู้ว่ามีที่อยู่โอเคออกแล้วเราจะกลับไปที่นี่นะเป็นเคาน์เตอร์ไม่ใช่เคาน์เตอร์กลับไปที่เอ่อท่าเรือ
Got a spot in mind?
มีที่ที่ อยากไปไหมครับ
New Orleans port, and quickly.
ท่าเรือนิวออร์ลีนครับ ด่วนเลย
Innocents slaughtered, a woman lynched, a boy forever traumatized. I fear we've crossed the Rubicon, Holmes.
Davy is resilient, much like Eula. They will overcome this.
You're right, but I worry this portends far worse for us.
ฉันกลัวว่า เรื่องมันจะแย่กว่านี้
What have we got ourselves into, Holmes?
จังเลย นี่เราพาตัวเองมาเจออะไรกันแน่เนี่ยโหโอ้โอ้ เกิดอะไรขึ้น <laughs> ทำไมอยู่ดีๆ กล้องมันกระเด็นไปนู่น สวัสดีจ้า
Who's your friend, Frank? We love a new face, and his is particularly lovely.
อุ๊ย แฟรงค์พาเพื่อนใหม่มาด้วยหรอ <laughs> ไม่ใช่แฟรงค์จ้า นี่หมอวสันต์จ้า
Johnny boy!
หวัด ดีจอนนี่เป็นไงมั่ง
So how was it with champagne?
Most enlightening, thank you.
กับแชมเปญ อะ
And now my friend Mister Holmes would like to talk to you too.
ดีมากเลยขอบคุณมาก นะ และนี่เพื่อน ผมโฮม อยาก คุยกับคุณอะ
Well, ain't you something? What can I do for you?
มีอะไรเหรอคะ มีอะไรให้ฉัน
I'm afraid I bring bad tidings.
ช่วย เอ่อ น่าจะเป็นข่าว
How bad?
It concerns your significant other, Arneson.
ร้ายนะคะ ร้ายแค่ไหนอะ
Arneson?
เหมือนคุณจะรู้จักคุณอา นาสันนะ
Now, who said we were lovebirds?
อานาสันเหรอ ใครบอกแล้วว่าเรารักกันน่ะ
Lucy, we only mean to help.
ลู ซี่
No word of the matter shall spread.
เราแค่อยากมาช่วย
What do you imply?
ไม่ได้จะเอาข่าวไปแพร่อะไรหรอก เอ่อ น่าจะอานาสัน letter เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ Love letter from อนันสัน อันนี้เห รอ
The man in this letter seemed ready to declare his feelings for you.
ผู้ชายคนนี้อยากจะ สารภาพความรู้สึกกับคุณใจจะขาดเลยนะ
Sounds like he was more than a client.
Part of the job.
เหมือนมากกว่า ลูกค้าอีกนะ
Men can say weird things when they think they're in love.
เออมันก็เป็นส่วนหนึ่งของงานน่ะ มันไม่ไม่แปลกอะไรหรอกที่บางทีลูกค้าก็อาจจะรู้สึกหลงรัก การให้บริการของเราอะไรอย่างเงี้ย Letter from L อันนี้เห รอ
Don't see what you're getting at.
เอาไม่ใช่เห รอ
Won't be making friends round here if you keep that up.
เอาไม่ใช่เหรอ
Lucy.
What do you...
อ่ะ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  Love letter โอเค
The man in
It's
อันนี้ได้แล้วก็ รูปไหมรูป
This photo of you and Mister Arneson suggests the feelings were reciprocated.
นี่รูปคุณกับอนาสันใช่ไหม ดูเหมือนว่าความรู้สึกของ
Looking interested when with the client is part of the job, Mister Holmes.
ทั้งคู่จะ ไม่ใช่เรื่องโกหกนะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของ
I don't even remember the man.
งานไงคุณโฮมอย่างที่ บอกไปอ่ะ
You mean to say you take pictures with everyone?
คุณถ่ายรูปกับทุกคนอย่างนี้เลยเหรอ
If they ask nicely. And pay.
ก็ถ้าพวกเขาขอแล้วก็จ่ายตังก็ถ่ายหมดแหละ <laughs> เอ่อ engagement ring อุ๊ย ได้เหรอ
Arneson definitely paid for a ring in your size inscribed,
โอเค อนุสันจ่ายหนักจริงๆ แหวน
My princess, my love,
ที่คุณใส่ได้ พอดี
my heart. It is for you.
เจ้าหญิงของฉัน ความรักของ ฉันหัวใจของฉัน
Arneson was going to propose marriage. Facts are clear.
มันสำหรับคุณนั่นแหละ เขาจะขอคุณ
You know Mister Arneson and perhaps even love him back.
แต่งงาน
Regardless, he has been abducted. His life is hanging in the balance.
แต่ว่า มีเรื่อง ที่ต้องบอกก็คือเขาถูก
Please,
ลักพาตัวไป
help me save him.
ได้โปรดช่วยผมตามหาเขา ด้วย
Oh my Errol! What have you gotten yourself into?
ไม่นะเอ โรของฉัน
I, I didn't want to believe this could happen.
นี่เธอ ไปเจอเรื่องอะไรเนี่ย
Lucy, Lucy,
ฉันไม่อยากเชื่อเลย
what do you know?
ลูซี่คุณรู้อะไรมา
Could it have been the sheriff?
เป็นนายอำเภอคนนั้นหรือเปล่า
I don't know, John.
ฉัน ไม่รู้จอห์น
This town has darkness in it.
เมืองนี้มัน ปกคลุมไปด้วยความมืด
Errol and me, we had plans,
เอโรกับฉัน
dreams. We wanted to make this place better for all the folk who live here.
มีความฝัน
Errol had grown suspicious of Ashmat, thought he was acting odd.
เราอยากทำให้ที่นี่เป็นที่ ที่ดีขึ้น
He brought up the bayou. I told him to leave it all alone. The water's there.
ฉันบอกว่า ฉันบอกว่าอย่าไปยุ่ง
They swallow everyone.
You mean the alligators?
น้ำที่นั่นน่ะ
No, n- no, no.
เธอหมาย ถึง
It's local legend.
จระเข้ เหรอ ไม่ไม่ใช่
The bayou's dangerous.
มันเป็นที่ท้องถิ่นน่ะ
Any visitor that sees death messengers, they die.
เดอะบายโยมัน อันตราย
These messengers, are they abstract or a landmark?
ใครที่ไปที่นั่นน่ะก็ตายหมดเลย
They're white lilies. You see a path with them flowers, you turn around.
พวกเขาคือ ไวท์ลิลลี่
All right, Watson, we must find someone to take us to the bayou.
ถ้า เกิดว่า เอ่อ ถ้าเห็นดอกไม้สีขาว
Lucy, you have our thanks.
ให้หันหนีทันที ให้เดินถอย มา
We will go and look for Arneson.
ขอบคุณมากนะลูซี่ เราจะไปตามหาอนุสัน โอเค ลูซี่ช่วยได้มากเลย แต่ <laughs> The Bayou คือที่ไหนเอ่ย อันนี้คืออะไรอะ Bottle of Champagne รู้
Who on earth would harm Errol?
ใครกันที่จะมาทำร้ายเอโรน่ะ ใครกัน เราต้องไปคุยกับใครเนี่ย Bottle of Champagne ถามชาวบงชาวบ้านแถวนี้ได้ไหม ว่าเขาแบบรู้เรื่องไหมครับ ว่าแชมเปญขวดนี้ มาจากร้านไหน
Excuse me, just one question.
ขอโทษครับ ถามอะไรหน่อย
Me to help you. I'm sorry.
โทษนะครับ ผมไม่รู้หรอก อ้าว หรือว่า อุ้ย <laughs> ขอโทษค่ะ
May I ask for your assistance?
ถามอะไรหน่อยได้ไหม จ๊ะ
I'm very sorry, sir, but I can't help you.
เออผมช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอกครับแต่ว่าเออผมช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอก <laughs> เขาไม่รู้เลยเหรอไม่มีใคร รู้เลยเหรอ
Can I ask you a question?
ถามอะไรหน่อยได้ ไหมครับ
Oh, I'm sorry, but that's beyond my knowledge.
หรือเราต้องไปหาแชมเปญที่ต้องไปหาแชมเปญไปถามแชมเปญเรื่องแชมเปญ <laughs> ได้ไหมไม่รู้นะนี่ไม่รู้นะแต่มันขึ้นสัญลักษณ์แบบให้ไปถามอ่ะให้พูดคุยแชมเปญถามหน่อย
Hello again, and thank you.
เฮ้ยถามได้
Your last tip proved extremely useful.
หวัดดีอีกรอบนะ การช่วยเหลือของคุณครั้งล่าสุดอะช่วยได้มากเลย
Don't mention it, Cher. Champagne ain't one for trickery.
แชมเปญไม่หลอกใครอยู่แล้ว
Now, if you need more help,
ถ้าเกิดว่าต้องการความช่วยเหลือเพิ่มแล้วก็
As it happens, we need to take a short trip through the bayou into the nearby swamp.
อ๋อแน่นอนครับ เรา ต้องการไปที่บาโยอะฮะ
Of course, you'd receive fair compensation.
ใกล้ๆบึง
It's almost dusk, and only fools go into that swamp at night.
โอ้ย มีแต่พวกโง่เท่านั้นแหละที่ไปที่นั่นน่ะ
Come back tomorrow.
ตอนกลางคืนน่ะ
Champagne will take you then.
That will not do.
มาพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยว พาไป
We must go now. It is of grave importance.
ไม่ได้ต้องไปวันนี้มันสำคัญมาก
I won't take you.
ไม่ได้
But if you're crazy enough to go,
แต่ถ้าคุณบ้า มากพอแล้ว
I'll sell you the boat.
ก็
Wouldn't you know it, I came across a bottle of your namesake.
ฉันจะส่ง เรือไปส่ง คุณ
Will that be enough for a boat?
อันนี้ใช้เป็นค่าตอบแทนได้ไหมอื
It's warm, bottle's dirty.
ม
But we got a deal.
ได้เลย
I'll even lend you this rifle.
เดี๋ยวให้ ยืมปืนอันนี้ไป
You're going in the swamp, you'll need it.
ด้วย
One last favor.
ถ้าไปที่บึงนั่นน่ะ คุณต้องใช้มัน
The boat that we came on is to leave tomorrow for Europe.
นะ คำขอสุดท้าย
Would you kindly relay a message to the crew for us?
เราต้องไปแล้ว พรุ่งนี้อ่ะ
We may need them to hold their departure till eight in the morning.
Of course.
ให้พวกเขาเตรียมตัวด้วยตอนแปดโมงเช้าพรุ่งนี้ ส่งไปที่เอ่อส่งไปขอความช่วยเหลือนะคะ มาที่บึงแล้ว The Call of the Bayou การเรียกหาของบึง The Bayou The Swamp นะคะบึงหนองน้ำอุ๊ย
At least in Afghanistan,
อย่างน้อยในอัฟกานิสถาน
we had nippy nights.
เอ่อนิปปี้ไนท์แปลว่าอะไร ไม่รู้อะ
Makes one yearn for rainy London.
มันก็ฝนตกเหมือนในลอนดอนอะ
This place, Champagne did not mince words about it.
Keep your wits about you, Watson. We are inching closer to the heart of this mystery,
เราเข้าใกล้ความจริง แล้ว
however dark it may be.
มันอาจจะมืดนิดหน่อยแต่
Hell's bells!
อะไรวะนะโอ้ยมันมีคนยิง
I told you to stay away, Doctor.
ฉันบอกนายแล้วว่าให้ไปให้ไกลหมอ
He did, Holmes.
I rule these waters.
ฉันคุมน่านน้ำแห่งนี้นายหลบฉันไม่ได้หรอกโหไอ้บ้านี่ไอ้เลว
No case goes cold on my watch!
เราต้องบู๊ด้วยไหมเนี่ย
Settle down, boys.
ใจเย็นๆ
Our friends are as good as gone.
พวก เพื่อนเราเป็นคนดี
This is it, Watson.
มันแค่ นี้แหละวัตสัน
Our moment of truth.
ช่วงเวลาแห่งความจริงความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เฮ้ยมันปล่อยเราจริงเหรอ ทำจริง ทำจริง ไม่เชื่อ <laughs> โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเว็บจะ pause part นี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว part หน้าเรามา ลุยกันในหนองน้ำนี้วันนี้มาถึงนี่ก็เหนื่อยกันแล้วนะคะทุกคนก็ไว้พักผ่อนกันเนาะแล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีอีกรอบนะคะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สู่ช่วงสู่ช่วง <laughs> สรุปเบาะแสจากการเล่นใน part นี้กันค่ะ จากเบาะแสเกี่ยวกับแรคคูนที่เราหาเจอใน part ที่แล้วเนาะก็ทำให้เราได้สามารถตามรอยเท้าน้องแล้วก็ไปเจอกับแหวนของคุณอเนสันในที่สุดนะคะซึ่งแหวนวงนี้ก็คือกุญแจในการเปิดล็อกที่อยู่บนผนังห้องของคุณอเนสันนั่นเองซึ่งมันก็คือการปลดล็อกห้องลับอีกหนึ่งห้องใน part นี้นั่นเองค่ะ ซึ่งห้องนี้เนี่ยมันดูเป็นห้องลับที่เอาไว้เก็บข้อมูลปฏิบัติการอะไรบางอย่างมากกว่าห้องที่เราปลดล็อกไป part ที่แล้วอีกนะ เข้าไปเนี่ยก็จะเจอเหมือนกับชั้นเก็บเอกสารเนาะเป็นลิ้นชักลิ้นชักแล้วก็โต๊ะทำงานเตาผิงแล้วก็ shelf วางของนะคะแล้วก็มีโต๊ะโชว์ปืนด้วย และเบาะแสสำคัญอย่างแรกที่เราเจอในห้องนี้นะคะก็คือเอกสารฉบับนี้นั่นเองเป็นโน้ตที่คุณอเนสันเขียนไว้นะคะเกี่ยวกับธนาคารแล้วก็แอชแมทนั่นเองซึ่งเนื้อความในโน้ตฉบับนี้นะคะก็จะเขียนประมาณบ่นๆนะว่าแบบไอแอชแมทนี่มันกล้าดียังไงเอาชื่อฉันไปแอบอ้างใช้ในการขายโอปอให้กับธนาคารเขามีสันดานปลิ้นปล้อนอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วเหรอแล้วฉันไม่รู้หรือว่าเขาเพิ่งไปได้นิสัยอย่างนี้มาจากเพื่อนต่างชาติของเขาไม่ได้การแล้วเดี๋ยวจะต้องแอบสืบแอบค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับไอหมอนี่ให้มากขึ้น แล้วยิ่งไอข้อความแปลกๆนั่นที่ส่งมาหาแอชแมทด้วยมันแปลว่าอะไรกันนะ และก็อีกเบาะแสสำคัญหนึ่งเลยนะคะก็คือเราได้เจอจดหมายรักนะคะที่คุณอนาสันเขียนให้ลูซี่ ถ้าทุกคนจำได้นะลูซี่ก็คือผู้หญิงชุดแดงนะที่ทำงานอยู่ใน Nymph of Louisiana นะคะที่เขามาให้คำใบ้เรานะคะว่าให้ไปถามแชมเปญสิเธออาจจะรู้เรื่องที่เรากำลังตามหาอยู่ก็คือคนที่ช่วยเรานั่นเองค่ะ ซึ่งจดหมายฉบับนี้เนี่ยทำให้เรารู้ถึงความสัมพันธ์ของเขาสองคนนะคะว่าคุณอเนสันกับลูซี่เนี่ยรักกันนั่นเองค่ะ พอเรารู้แล้วนะคะว่าโอเคลูซี่กับคุณอเนสันรักกันเนี่ยเธอน่าจะรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณอเนสันก็ได้เราก็เลยเดินทางไปถามเธอกันค่ะแล้วเราก็ได้คำตอบจากลูซี่นะคะว่าคุณอเนสันเนี่ยสงสัยบางอย่างในตัวแอชแมทเพราะว่าแอชแมทเนี่ยทำตัวแปลกๆนะคะแล้วเขาก็ยังพูดถึงเรื่อง The Bayou ด้วยหรือว่าบึงนั้นนั่นเองนะ ซึ่งลูซี่เนี่ยก็บอกว่าเธอเนี่ยได้เตือนคุณอเนสันแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับบึงนั้นเพราะว่ามันเป็นที่ต้องคำสาปอะไรประมาณนี้ค่ะทีนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วนะคะว่าเราควรไปตามหาคุณอเนสันที่ไหนซึ่งเราต้องไปตามหาคุณอเนสันที่บึงแห่งนั้นนั่นเองนะคะและคนที่จะให้ความช่วยเหลือเราในการที่จะมีเรือไปที่บึงแห่งนั้นนะคะก็คือแชมเปญคนดีคนเดิมคนนี้นี่เองค่ะ และไม่หนำซ้ำนะคะเธอยังให้ปืนเรามาด้วยนะเพราะว่าเธอก็รู้เรื่องนี้ดีค่ะว่าบึงแห่งนั้นมันอันตรายและในที่สุดนะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงบึงแห่งนี้นะคะเดอะบายโยนั่นเองนะ ซึ่งเราก็ได้มาเจอกับคุณ sheriff หรือว่าในอำเภอกรับที่นี่ด้วยนะคะแล้วเขาก็ได้ทำการยิงขู่เรามาด้วยนะเหมือนตอนแรกเนี่ยเหมือนจะไม่ให้เราผ่านนะคะแต่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ ล่าถอยกลับไปนะคะ เหมือนมั่นใจแหละว่าเราจะโดนจระเข้กินอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบปล่อยให้เป็นหน้าที่ของน้องเคไปเราไปดีกว่า <laughs> และนั่นก็เป็นทั้งหมดในคลิปนี้นะคะทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วไว้มาสืบกันต่อคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย